สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นาๆ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ วันนี้ช่างณเดชพามาหาปูใบไม้แล้วก็ปูแป้นนะครับ ก็ฤดูนี้นี่เป็นฤดูของปูใบไม้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาซี่โครงไก่มาผูกแล้วก็เอาสวิงตักเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปก่อนช่างณเดชมาทำให้ชมแล้วหมานมากๆครับทุกคน เดี๋ยวมาซ้ำกันหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มผูกโครงไก่กันครับ โครงไก่เราจะมัดกับเชือกนะครับ แล้วก็ผูกกับต้นไม้เอ็นๆริมคลองเนี่ย แล้วก็ห้อยไว้แบบนี้ครับ เราจะห้อยกันหลายๆจุด แล้วก็จะรอสัก 10 นาทีถึง 15 นาทีนะครับ ในการออกมากู้ครั้งหนึ่งนี่ ก็เดี๋ยวตัดคลิปไว้เท่านี้เนาะ เดี๋ยวช่างณเดชขอไปผูกเป็นจุดๆให้ครบนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนกู้ครับผม มาเริ่มดูกันนะครับ อุปกรณ์ถังใส่กับสวิงนะ อ่ะกล้องไปทางนู้นครับ เห็นไหมอยู่เยอะเลยอุ้ยสวิงช้อนเข้าไปที่ก้นครับ งัดขึ้นมา งัดขึ้นมา นี่นี่ครับอุ้ยหลุดไปบ้างไม่เป็นไรครับ ดู เป็นร้อยๆตัวทุกคน ตักทิ้งเป็นกิโลครับ สูตรนี้นี่สุดๆ วันนี้มากับนายพรานสองคนนะ แม็กไม่ได้มาครับ ไปนายพรานโอ้ยโอ้ยดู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 แม่อันไหนหลุดก็หลุดไปบ้างนะนายพรานเนาะ ไม่เข้าเยอะจริงๆครับ
บันแดงก็ไม่ได้ด้วยนะปิว
มีไหมพวงนี้นายพราน
มีครับมี
เอายิบยับอยู่นะนุ่นสูตรนี้พ่อแม่สอนมานะทุกคน สูตรโครงไก่นี่ครับ เด็ดนะนายพรานเนาะเอา เกาะแล้วเกาะแล้ว เกาะกางเกงแล้ว นี่ ดู ตักกัน 3-4 ลูกแล้วครับโอ้ย ลูกละหนึ่งลูกหนึ่งอ่ะ จุดหนึ่งชุดหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นโลทุกคน เวียนกันตักจนครบอะครับแล้วก็กลับมาซ้ำที่จุดเดิมอีกนี่ เพราะว่า รอแค่10 นาทีแค่นั้นทุกคนดูเยอะอีกแล้วครับ ไม่ไอตัวนี้ยังไม่เกาะกับเขาเนี่ยเกาะต้นไม้อยู่นี่ <laughs> เกาะ เถาวัลย์อยู่นี่เอา ดูนะล้วงเข้าไปครับ งัดขึ้นมานี่ นั่น นี่อะครับผม ไม่น้อยไม่น้อย ดู ครึ่งถังไปแล้วครับ ฝนตกแล้วทุกคน ใส่กระสอบก่อนนะพาน มันจะเต็มเอาครับเอา ใส่กระสอบไปก่อน นี่ ไม่ ไปครับ ไปดูกันต่อเรื่อยๆ ตรงนี้บานเลยครับ ซ้อนแล้วเอาละ พรูพึ่งแตกลังครับทุกคนโอ้ย แม่สุดๆ
ออกก็มี
<laughs> ดูหลุดเต็มเลยครับเดี๋ยวเขาก็คานกลับ คลองไป เอาเท่าที่ได้อะครับ เอา ถ้าทันก็ไล่จับหน่อย <laughs> นี่ดูเอา นี่ เสียดายเหรอนะพัน <laughs> เอา ตักกันอีกก็ได้อีกแล้วครับเนี่ย จ้วงแล้วครับยกนี่ สะบัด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 ดูยัวเยียยัวเยีย เราจะตักกันอีกสัก2รอบครับเพราะว่าโครงไก่มันจะหมดแล้วนี่ เหลือแต่กระดูกแล้วครับ ตักกันได้อีกสักรอบ2รอบ เอาหลุดไปแล้วเนี่ยใช่ไหม <laughs> นี่ สูตรนี้นี่คนก็รู้ไม่เยอะนะ คลิปนี้ทำออกไปก็ใครจะหากินก็ใช้สูตรนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องไปแย่ง กันตักตอนกลางคืนกลางคืนน่ะ หลักๆคนเป็น100 200ทุกคน แบบนี้มากลางวันกลางวันเงียบกริบครับคนเดียวเพลินๆนี่ <laughs> สูตรโครงไก่ครับสูตรผึ้งแตกรังครับผึ้งแตกรัง
อืม
<laughs> มัดอีก ตักทีท้ายๆแล้วครับยังดูยังแน่นเหมือนเดิมนี่ เป็นก้อนเลยครับ มา <laughs> ดู หลุดไปมั่งไม่เป็นไรฮะ เอาไว้ที่เยอะๆไว้ก่อน ในพานเอามาใส่กระสอบอีกแล้วนะ <laughs> มันจะเต็มถังแล้วเนาะ
เทเลย ว้าว
<laughs> นี่ ปึ๊บ งานนี้มีเต็มกระสอบแน่ๆครับ เดี๋ยวเราตักกันอีกสักทีสองทีครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยไปสรุปกัน ได้กันหนึ่งกระสอบใหญ่ๆทุกคนอ่ะมาเทสรุปกันในพาน
ครับ
สรุปตรงหมายนี่เลยเนาะ
ครับ
<laughs> เอา กระสอบหนึ่งครับ กระสอบปุ๋ยอ่ะเนี่ย นี่โอ้โหไอ้ถังนี้มันถังเท่าไหร่นะ ถัง กี่ลิตรดิเนี่ย
อันนี้200 บาท
200ป่ะเนาะโอ้ย เนี่ย ครึ่งถัง200ลิตรอะเนาะ200หรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอ้โห ละลานตาครับแล้วว่าตัวโตๆก็มีนี่ เนี่ย หลายๆที่เรียกปูแป้นนะครับแต่ว่าบ้านช่างเด็กเรียกปูใบไม้ทางใต้ทางอะไรโน่นน่าจะปูแปะปูแพเนาะสารพัดชื่อจะเรียกกันครับผม1 ปีก็ เนี่ยครับ1ฤดูกาลก็จะมีช่วงสั้นๆให้หากันนี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะแบ่งปูชุดนี้นะครับ เอาไปขายด้วยแหละเพราะว่าสร้างรายได้เนาะแต่ว่าส่วนหนึ่งจะไปทำกับข้าวนะครับ จะไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันที่เราทอดปูใช่ไหมยาย
จ้า
เอากระเทียมลงไปผัดเนาะ
จ้า
อ่ะ วันนี้จะทำเมนูปูใบไม้คั่วหวานใช่ไหมยาย
จ้า
เราใช้ปูใบไม้เนี่ยแกะเอาแต่ตัวสดๆแล้วเอาไปทอดพักไว้นะยาย
จ้า
ส่วนทีนี้เราจะเอามาทำคั่วหวานครับ ผัดกระเทียมให้สุกหอมให้เหลืองนะยาย
จ้า
จากนั้นเติมน้ำนะยาย
จ้า
ใส่น้ำไปแล้วเนี่ยเราก็จะปรุงรสนะยาย
จ้า
ใส่ชูรส
ใส่ รส
ตามด้วย
ผงปรุงรสจ้ะ
ผงปรุงรสเนาะ เอาละครับผงปรุงรสเป็นก้อนแล้วครับ <laughs>
ก่อน
แม้ถ้าก้อนนั้นหลุดไปนี่อร่อยเลยนะยาย <laughs> แล้วก็น้ำมันหอยต้องมีเนาะ
จ้า
แล้วก็
ซีอิ๊วขาวจ้ะ
ซีอิ๊วขาวครับหอมๆนี่ แต่พิเศษคือวันนี้เราจะคั่วหวานด้วยอะไร
น้ำอ้อยจ้ะ
น้ำตาลอ้อยเนาะ
จ้ะ
เป็นเมนูโบราณนะครับเมนูนี้ เมื่อก่อนเขาก็ไม่มีเครื่องปรุงจุกจิกนะยาย
จ้ะ
ก็มีแค่น้ำตาล แล้วก็พวกน้ำปลาพวกไอ ชูรสแค่นั้นนะยายนะขั่วหวานแต่เดี๋ยวนี้ก็มีใส่ซอสบ้างซีอิ๊วขาวบ้างแล้วแต่ครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ละบ้านจะกินนะยาย
จ้ะ จ้ะ
เราจะเจียนจะผัดเนี่ยให้น้ำคั่วหวานเราออกงวนๆเหนียวๆนะยาย
จ้ะ
แบบนี้ได้หรือยังครับ
ได้แล้วจ้ะ
แล้วก็ชิมรสชาติให้เรียบร้อยนะยายเนาะ
จ้ะ
จากนั้นเอาอะไร
ปูลงจ้ะ
ปูที่เราทอดไว้มาลงครับ คือถ้าเราทอดปูก่อนเนี่ยปูมันจะหอมขึ้นนะยาย
จ้ะ
แล้วก็ผัดคั่วๆครับนี่ให้น้ำ คั่วหวานเนี่ยซึมเข้าไปในตัวปู ขั้นตอนการคั่วเนี่ยเราจะใช้เวลานิดนึงนะยาย
จ้ะ
ให้ น้ำมันเหนียวๆแล้วให้มันซึมไปเกาะอยู่กับตัวปูครับ มันก็จะกลายเป็นปูคั่วหวาน <laughs> เมนูนี้ทำกับกุ้งก็ได้นะยาย
จ้ะ
แต่ฤดูนี้ปูใบไม้บ้านเราเนี่ยมันชุมครับปูใบไม้หรือว่าปูกระตอยแบบนี้เนาะใช้ได้นะยาย
จ้ะ จ้ะ
แบบนี้เสร็จหรือยังครับยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วเราจะตักใส่จานครับนี่ ดูนะ น่ากินครับน่ากิน สุดๆอะเมนูนี้ แล้วมันอร่อยตรง น้ำคั่วหวานเนี่ยคลุกข้าวเด็ดมากๆนะยาย
จ้ะ
แบบนี้เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วจ้ะ
ปูใบไม้คั่วหวานครับผม มาทุกคนมาลองชิมกันครับ มาแล้วครับนักชิมลองเลย ปูคั่วหวานครับเมื่อกี้นี่ลองกันไปคนละทีแล้วครับ <laughs> ยายคนละตัว ยายลองนี่ ปูตัวเล็กๆครับ กระดูกหรือเปลือกมันก็จะกรอบๆเป็นไงอร่อยไหมปิน
อร่อย
หวานๆเค็มๆใช่ไหม ก็ถ้าใครชอบที่เราหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้นะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยใช่ไหมยาย
จ้า
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ไว้คลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับพร้อมกัน
สวัสดีค่ะ บายบาย
บายบาย